เสียงรถเด้ สวัสดีพี่น้อง <laughs> มาเด้อ มาเก็บผักเสี้ยนนำกันเนี่ยนะ เนี่ย ผักเสี้ยนเมืองฝรั่ง ข้อยจะไปคั้นส้ม เว้าดังจักหน่อย เบิ่งพู้นเอา หมู่ใส่ชุดอย่างสวยงามมาเก็บผัก เก็บกะเก็บมันเลาะนี่ละ เลาะนำถนนฝรั่งเขาน่ะ พู้นผู้หนึ่งน่ะนะ ไปอยู่ไสกะบ่อึดบ่อยากดอกเด้อ คนไทยนี่ กินอย่างเดียวค่ะ โอ้ย สิเก็บแล้วบาดนี้นะ เก็บพร้อม ถ่ายไปพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> โอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย เคยกินบ่นี่ ผักเสี้ยนบ้านเฮาคักๆ นี่เด้อ สิบอกให้ คั้นออกมากะแซ่บปานอีหยัง กินกับป่น แซ่บคัก ใส่ล่ะ นี่นะ ฝรั่งเขาเจ้าก็กินอยู่ล่ะ นี่เห็นบ่นี่ เขาเจ้าก็เก็บ นี่เห็นบ่ เบิ่งสิถ่ายใกล้ๆ บาดนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ย แม่นเมิดนำหมู่นี่เป็นเดิ่นเป็นเดิ่นอยู่นี่ แต่ว่าปีนี้ฝนบ่ตกคัก คันฝนตกแฮ่งสิงามกว่านี้ เอ้า คั้นส้มแล้วสิเอาถ่ายมาอีกเบิ่งเทื่อนึงเด้อ แค่นี้ล่ะ สิเอาไปกินกับหยังเกาะ เอ้า กินได้เลยบ่ กินดิบนี่นะ โอ้ ลวก จัก เอาไปผัด
มันเฮ็ดหยังกิน
ลองเบิ่ง เอาไปผัดน้ำมันหอยลองเบิ่งเนาะ ผู้ใดฮู้จักว่ามันเฮ็ดหยังได้แน่ คั้นส้มได้อย่างเดียวบ่ คันเฮ็ดแนวอื่นได้ก็บอกมาแน่เด้อค่ะเด้อ มีสูตรบ่คะ บ่ต้องมาเบิ่งเด้อฝรั่ง ข้อยเก็บข้างทาง
ฝรั่งมันบ่เคยเห็น ฝรั่งมันบ่เห็น มันเฮ็ดหยังวะ
พี่น้องเขามาเก็บผักนำกันพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก คันฝนตกสิอวบกว่านี้อยู่ เดี๋ยวสิ มันบ่ขึ้น หาอยู่หากินถิ่นอีสานจ้า แต่ว่าอันนี้มาหาอยู่สวีเดน คุณแม่ใหญ่อันนั้นนะ แม่ใหญ่อันนั้นก้มกุจูกุจูเก็บผักอย่างเดียว บ่สนใจชาวบ้านเด้อค่ะเด้อ โอ้ ผู้หนึ่ง เสียงรถกะบุนบันบุนบันนี่พี่น้องเอ้ย เก็บผักนี่ล่ะ นำเดิ่นเฮือนคนนี่ล่ะ นี่เฮือนเขาเจ้า คนไทยก็มาเก็บผักตามเดิ่นบ้านชาวบ้านเขาเด้อค่ะ เนี่ย ผักเสี้ยนนะจ้า เอาไปคั้นส้มพู้นนะ เต็มถุงแล้ว โอ้ย ได้หลายถ้วยอยู่ สองสามถ้วยพู้นละนี่นะ ลวกกินกับแจ่วหรือคั้นส้มกะแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง เดี๋ยวคั้นส้มแล้วสิเอามาสู่กินเด้อ